นี่นะครับ เป็นการอัดแบบใหม่นะ เดี๋ยวผมจะลงเป็นสองคลิป
ได้
อีกคลิปหนึ่งในเครื่อง อีกคลิปหนึ่งคือเครื่องของน้องผมนะ อืม เกณฑ์ ตอนนี้เราอัดสอง สองกล้องนะครับ อืม น้องเกณฑ์ เอาเกณฑ์ใส่ชุดก่อนแล้วเดี๋ยวเฮียใส่ นะครับ อืม เราก็อัดเป็นสองมุมมองครับ point of view น้องเกณฑ์กับ point of view ผมนะครับ เอาเกณฑ์ตามมา
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
นะครับ
โอ้
มาแล้ว วันนี้มาแค่เล่นๆเฉยๆนะครับ
อยาก
ไม่นาน
โอ้โหวาวา
ไปตรง เอส ซี พี เหรอ นี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
ยิงเลยยิงเลย
เฮียฟัน เฮียฟัน point of view น้องเกณฑ์ ตอนนี้น้องเกณฑ์อัดไปได้แล้ว หนึ่งนาที นะครับ
อ๋อจะได้
ไม่เจออะไรเจออะไร
โจโชมี่
โอ้ย เดี๋ยวเฮียไปช่วย เอาเกณฑ์อยู่ไหนเนี่ย
เกณฑ์ลูกคาล่าง
ตอนนี้ผมเลเวลสองพัน สองพันเอ็ดแล้วนะครับเพิ่ง
ไอ้บอส
ลืมบอกนะ
แม่
แม่อะไรเฮีย
เซลกูด
ครับ
ป๊าป๊าไอ้บอสยักษ์
ป๊าป๊าอะไรเฮีย
ไอ้บอส
ไอ้บอสยักษ์อยู่ไหนแล้ว มาดิ
ไอ้
ตามเฮียมา
ไอ้ โอเคครับ
โอ้ยเราเรียกมาม้าป๊าป๊าโอ้ยเรียกแม่เรียกป๊าป๊า ก็เดี๋ยวจะสงกรานต์แล้วนะทุกคนก็สุขสันต์วันสงกรานต์
เฮียไปไหน
ไปไหนมานี่ดิ เฮียอยู่นี่
โอเคครับ
เฮ้ยเจอเจอเจอเมกาบอส
ไอ้บอยยักษ์กด
พยวิวน้องเกณฑ์ตอนนี้น้องเกณฑ์กำลังช่วยผมยิงอยู่นะ
อิง
ผมอัดเครื่องน้องเกณฑ์ก่อน
อะไร
มันเรียบร้อย มันตายแล้วน้องเกณฑ์เฮ้ยมีบอสอีกตัวหนึ่ง แต่เป็นบอสแบบธรรมดา เกณฑ์ยิงมัน เกณฑ์ยิงมัน เกณฑ์ เกณฑ์ยิงมันดิ เฮ้ยเกณฑ์โดน เกณฑ์โดนลุม เกณฑ์โดนลุม ช่วยน้องผมก่อน เดี๋ยวยิงบอสจัดการก่อน ขึ้นไปหลบอยู่บนรถไปเฮ้ยแล้ววาดอะไรเนี่ย วาดอะไร
ว่าซอมบี้
ไม่อะมันมีบอสเหรอ น้องเกณฑ์บอกตำแหน่งบอสนะทุกคน แน่อยู่นู่นไง น้องเกณฑ์คือน้องน้องผมวง น้องผมวงที่อยู่บอสนะครับ จริงๆวงมั่วๆนั่นแหละ
บังคับไม่ได้
นี่อะเรียบร้อย เฮียเป็นคนแบกนะครับ ตอนนี้น้องผมเลเวลสามแล้วนะครับ ถ้าพอยเอาวิวน้อง
โอ้ เฮียดูไหนมานี่มาเรา
เฮียนี่นี่เกนอยู่ไหนเกนอยู่ไหนนี่นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
ดู เฮียกูด
ครับ
ฆ่าไอ้บอสโกด
ถ้าไอ้บอสโกรธมันเกิดหรือยังอะ บอสป๊าป๊านะ
ใช่
แป๊บนึงเฮียจัดการเมกาบอสก่อน โอเคเรียบร้อย เกิดยังอะ
อ๋อจะได้
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิดเกณฑ์มานี่เกณฑ์อย่าโดนลาวาเกณฑ์ออกมา เกณฑ์ออกมาเออปีนขึ้นกล้องปีนขึ้นกล้อง จะโดดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
โดดตามเฮียมาได้ไหม
ได้
เฮ้ยมันมีแง่งๆตรงนี้ด้วยอะ น้องเกณฑ์เอาสามสองหนึ่งโอ้ยโอ้โหย เริ่มจะเดือดดาลมันกลายเป็นอันธพาล
โอ้
ตามเฮียมาได้ไหม
ได้
ได้กระโดดตามเฮียมา
อาจจะได้แต่โดด
โอ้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 
ก็ว่า
นี่ไงนี่ไงน้องเกณฑ์ตามมานี่
โอเค ใช่บอส
ไม่เฮียจะไป เข้าตรงทางตรงนั้นอะตรงห้องนั้นเนี่ยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
โอเคครับ
เฮียอยู่
เฮียไปไหน
เฮียอยู่นี่ โอเค มาทุกคนผมก็จะ
ฟัดทอง
ไป point of view อะไรอย่างเงี้ยนะ
วัด
ไปตรงหลายๆกล้องเลยนั่นไง Slender Man เกระวังอุ้ยเกโดนอะไรอ่ะ
เป็นโกนกัด
เกระวังเกระวังเกระวัง
เป็นนกกัดไม่ได้
เกหนีเกหนีเกยิงดิเกยิง ยิงเร็ว
ยิงไม่ได้
เนี่ยกดอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกดอันนี้กดอันนี้ โอ้ อย่า อย่าทำน้องฉันอย่าทำน้องฉันเกณฑ์จะตายแล้วเกณฑ์หนีออกมาเร็ว เดี๋ยวจัดการไอ้บอส Slender Man ก่อน เฮ้ยแน่จริงออกมาดิบอส นะครับพอเอาวิวน้องเกณฑ์ก็จะเห็นนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกณฑ์ใกล้ตายแล้วนะทุกคน นะเกณฑ์โดนกระทืบนะเกณฑ์ถอยดิเกณฑ์ออกไปเลยก็ เกณฑ์ออกไปก่อนได้เลยเพราะว่าน้องเกณฑ์ใกล้ตายแล้ว มันเริ่มจะเดือดแล้วโอ้ย ตอนนี้ผมไม่สามารถช่วยน้องได้นะเพราะว่า ผมสู้กับบอส Slender Man อยู่
อ้าว
โอ้ยน้องผมใกล้ตายแล้ว เกณฑ์หนีเออหนีทางนั้นเข้าประตูนี้ เฮ้ยเราเจอลาวาอีกก็ไม่รอดอีกอะ เซอร์ไพรส์ น้องเกณฑ์โดนฆ่าแล้ว บอส Slender Man เรียบร้อย เกณฑ์หนี เกณฑ์จะลงมาทำไมเล่าขึ้นไป เฮียจัดการตรงนี้ให้ เฮ้ยขึ้นไปบนหลุมศพเหมือนเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย
นี่ นี่ขึ้นบนกล่องไปก่อนเลย
เออเออ
โอเค
ไอ้บอส จากการฮะ
เป็นไงวิ่งฝ่าลาวาเป็นไง โอ้ยเกณฑ์ไม่ได้เกณฑ์ตาย
อ้า อยากรู้ว่าไหน
เฮียอยู่ข้างล่างโอ้โหเกณฑ์เออ ได้ยัง
ไม่ได้
ใหม่มันต้องใช้ เงินเท่าไหร่อ่ะ มันต้องใช้เงินเท่าไหร่
ดูไม่ได้ดัง
อ๋อมันเป็นปืนคริสต์มาสน้องเกณฑ์ต้องสะสมเลเวลถึงเลเวลห้า มันเป็นปืนคริสต์มาสมันเป็นปืนอีเวนต์ เกณฑ์ซื้อไม่ได้
เกมซื้อไม่ได
แต่ทำไม้เฮียซื้อได้อะ รู้ป่ะไอ้ปืนนั้นมันคือปืนอะไร มันคือปืนที่มันมีเสียงอะ เดี๋ยวเฮียทดสอบให้ดู
น้องเกนหนูนี่นาย
โอ้ยน้องเกณฑ์เป็นนักบินอวกาศเฮียจะเฮียอยู่ข้างเฮียจะขึ้นไปข้างบนบันไดนี้น้องเกณฑ์ไม่ต้องตามมาน้องเกณฑ์ไม่ต้องตามมา เอาน้องเกณฑ์จะไปตรง เอส ซี พี นะทุกคน เดี๋ยวผมจะปิดคลิปละ อืม พอดูแบตผมดิ ผมจะไปชาร์จต่อ แม่งเอ้ย ก็นะเอ้ยไม่จะขึ้นมาตรงนี้ทำไม นะครับมันก็นี่ มันคือปืนนี้นะที่น้องผมจะซื้อนะแต่มันซื้อไม่ได้มันคือปืนคริสต์มาสนะ
ให้ช่วยหน่อย
แต่ผมไม่ได้เล่นตอนคริสต์มาสแต่ทำไมผมซื้อได้ก็ไม่รู้ ทำไมมันมีซอมบี้เหรอ ฮะมันมีได้ไงอะเกณฑ์ก็ยิงมันดิ
โอ้ยอะไรมันได้แล้ว
เกณฑ์ก็ยิงมันดีเนี่ย แค่เนี้ยเนี่ยมันคือปืนนี้นะที่น้องผมจะซื้อ มันมีเสียงนี้เลย
เฮียไปไหน
มันคือปืนนี้ ปิดคลิปยัง ปิดยัง
ยัง
ยังอีกเหรอ เดี๋ยวอีกสองนาทีปิดคลิปแล้วนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวจะลงสองคลิปเลย point of view
จะเฮียไปไหน
อยู่ข้างล่าง ไม่เฮียลงมาแล้วเฮียลงมาแล้ว
เปิดเปิด เปิดให้ได้
เฮียอยู่ข้างบนเฮียอยู่ข้างบนเฮียลงมาแล้ว
เฮีย เปิดให้ได้ เปิดให้ได้
ว้าว
ไฮ อ่ามาค้าง โอเค
โอ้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 เกณฑ์ยิงเกณฑ์ยิงเกณฑ์ยิง เรียบร้อยโดนน้องเกณฑ์ยิงหัวตายคาที่ เกณฑ์เลเวลสองพันห้านะทุกคนเดี๋ยวผมฆ่าบอสก่อน
โอ้โอ้ my god
กระจอก
ไอ้บอสยักษ์
กระจอก เฮ้ยมาแล้ว
เราไม่โดน ซอมบี้
เออบอสตายไปแล้วนะทุกคน ไอ้บอสฟาเธอร์มันยังไม่เกิดเลย เกณฑ์อย่าเกณฑ์จะลุยฝ่ามาน้องเกณฑ์ ไม่ดีมันเป็นลาวา เกณฑ์มีชุดเกราะเลเวลหกร้อยอ่ะน้องเกณฑ์ยังไม่ได้
นกนกกินยำไม่ได้
ใช่น้องเกณฑ์ถ้าน้องเกณฑ์ฝ่าลาวามาน้องเกณฑ์ตายแน่ ผมจะฝ่าลาวามาเปิดประตูทุกคนร้อนขาไปหมดแล้ว โอ้ย ไม่น่าฝ่าเข้ามาเลย
อ่ะ ว่าจะ
เอาตายเอาตายเอาก็บอกแล้วว่าอย่าฝ่าลาวามาโดนอะไรโดนอะไรค่ะ โดนอะไร
โดนระบาตาย
นั่นไงว่าแล้วก็บอกเลยอย่าฝ่าลาวามาชุดเกราะมันกากชุดเกราะเลเวลหนึ่งอ่ะ สะสมถึงเลเวลห้าดิจะได้ชุดเกราะ
เฮ
บักเกนเฮียอยู่นี่เฮียอยู่นี่เฮียอยู่นี่เฮียช่วยน้องเกนยิงอยู่
เฮีย
ครับ
จัดการไอ้บอสยักษ์
เออทุกคนลืมเลยว่าตอนนั้นอ่ะผมตอนที่ผมเล่นนอกรอบกับน้องนี่ว่า
โอ้ โอ้โห
ผมสัญญากับน้องว่า
โคโคโค
ผมจะปลดล็อกปืนให้น้อง
ตัวอะไร
งั้นผมขอพอสเอาไว้ก่อนแล้วกัน
ว้า
เกณฑ์ พอสออก